เอ้า
โปรดเธอจงไว้ใจและศรัทธาใครตาย
เอาใคร ต่อไม้กระตุกเหรอ
เผลอไม่กด W ไอ้สัส
เอาล่ะเราให้เวลาเตรียมตัว15 วินาทีขอให้พวกนายเตรียมตัวจับคู่กันได้พร้อมเราจะทำการชักกระเยอ
จะ
เฮ้ยทุกคนเอาหน้าจุ่มกัน
แล้ว
โอ้มามาพี่แจมามาหนูจะช่วยพี่เอง
อยู่
พี่จะสิง
เหลืออยู่สามคนเนี่ย
สีเข้าไปสีเข้าไป
อ๋อสิงร่าง สิงร่างจุ๊บแจงวะแล้ว
เหลือกันเยอะมากสามคน
อ้าว
อยู่ด้วยกันนี่
จุ๊บแจง
อ้าวปางไม่
ไอพี่กิตอยู่กับจุ๊บแจงพี่กิตอยู่กับจุ๊บแจง
จุ๊บแจงอยู่พี่
ปางอยู่คนเดียวไว้ปาง
หนูอยู่กับไอ้ดำมืดอ่ะ
ว้าย ไอ้ดำมืด
ปางปางต้องส่งเพื่อนไปถึงฝั่งฝัน
มีคนหนึ่งลอยมีคนหนึ่งลอย
มีคนรออยู่เฮลด้วยมีคนอยู่เฮล
เอ้ยมันลอยทำไมเหวด้วยนะ
เออ
ช่วยด้วยค่ะฉันลอยค่ะ
เขาชื่อคิมมี่โย
คิมิโย
มิโย
คิมมี่ย้อย
ปาง ปางต้องส่งเพื่อนไปถึงฝั่งฝันนะ
ให้เกียรติใจเชื่อในกำลังข้อมือของพี่กิต
เออใช้ข้อมือบ่อย
จะบอกพี่ จะบอกพี่กด3 นิ้วเลย
ปางต้องโยนเกม
ไม่ได้ทีมคนในทีมจะว่าหนู
เขาไม่รู้หรอก
ไม่ เฮ้ยเอาเลย
โอ้ยได้พี่แจ
อุ้ยแล้ว
เอ
เราต้องใช้
ยพี่ดึงแล้วพี่ดึงแล้วพี่ดึงพี่ดึงแล้ว
ข้อมือพี่กิตพี่ต้องใช้ข้อมือให้เป็นประโยชน์ข้อมือที่ใช้ทุกวันน่ะเอามาชักเอามา
เฮ้ย ดูข้างหน้าดูข้างหน้าเฮ้ยไม่ไหว
เออ เออเออเออ
ไหลไหล
แล้ว
เออ
ไม่ไหวแล้วเอ้ยตก
เออ
โอ้ยชนะไวมาก
โอ้
โอ้ยข้อมือของพี่กิตคือแบบระดับพระเจ้า
สุดยอดอ่ะ
โอ้
ในที่สุด
ผมบอกเลยนะถ้าพี่กิตแบบไปเป็นซอมบี้นะพี่กิตคือชาร์เจอร์
เฮ้
ทำไมอ่ะอ๋อแขนเหรอ
ย
แขนโตข้างเดียว
อีกเกมที่สี่แล้วว่าพี่เกมไรอ่ะ
เฮ้ย
เออ
อีกแล้วอีกแล้ว
แม่น้ำกิตแม่น้ำกิต
เกมต่อไป นี่คือเกมวัดดวงจานออส และเรามากับจานกิจผู้ทายขี้คู่ถูกที่สุดในระดับจักรวาล
พี่กิตสู้พี่กิต
แม่น้ำกิตเว้ยแม่น้ำกิตเว้ย
อืม
เอาล่ะ
ไม่ต้องกิน
เกมนี้ก็จะเป็นเกมแทงคู่ขี้นะจุ๊บแจงถ้าเกิดว่าจุ๊บแจงแทงคู่แล้วฝั่งเจ้ามือแทงคู่จุ๊บแจงก็จะได้เป็นของรางวัลมาคือลูกแก้วทำให้ได้20ลูกก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ
แต่ถ้าพี่แจงแทงขี้อ่ะมันก็จะเหม็นนิดนึง
เล่นขี้
อ่า
ไปป้ายหน้าแกก็ได้
ป้ายปากคืนเลย
ตอนนี้ลูกบอกพี่กิตบอกไง
อืมพี่ว่าน่าจะเป็นออสอ่ะเริ่มแรกต้องออสก่อนเลย
เฮ้ย
อ๋อดออ๋อดอ
อาจารย์กิตวะ
เออประเดิมประเดิม
ต้องใช้เวลาคุณถามอาจารย์อ่ะคุณต้องถามว่าแบบเอ้ยอาจารย์กิตครับทัศนะในงวดนี้
ทัศนะ
มองว่าอย่างไรบ้าง
เดิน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 เส้นไหน
เออ
ออสคือ
โอ้อีเวนต์เลยเป็นสี่เลย
<laughs>
เขาเรียกว่า
ทัศนะ
โอ้
เริ่มมาก็
เขาเรียกว่า
โห
อุ้ย 4 เม็ดเลยเหรอ
เหี่ยวแล้ว
เขาเรียกประเดิมประเดิม
แจงยังเชื่อในพี่กิจอยู่แจงยังเชื่อในพี่
มา
เขาเรียก
กิจอยู่
มาถึงแล้วหกลูก
เขาเรียกว่าประเดิมประเดิม
กิจว่าไงพี่กิจ
ถ้ารอบต่อไป5นี่จุ๊บแจงเหลือ1ลูก
เขาเรียกว่าล้างดวงหรือเปล่า
พี่กิจว่าไง
อ่ะออสไปเรายังดูออส
ศรัทธาศรัทธาในออส
ศรัทธาในออส
คู่นะคะอีเวนต์คือคู่
เรา เราศรัทธาในออสนะ
ครับ
สู้พี่สู้
ไปครับ
ขี้
ออสไหม
ขี้
ได้ลูกเดียว ได้ลูกเดียว
ออสว่ะ
คืนลูกนึงได้คืนลูกนึง
แก
ลูกหนึ่งก็ยังดีพี่
มาแล้วมันมาแล้วเนี่ยเขาเรี
ตั้งลูกหนึ่งเนี่ย
ยกว่าทรงมันมา
กิจว่าไงพี่
กำลังมากำลังมา
รอบนี้เราควรเปลี่ยนเส้นทางเป็นอีเวนต์ไป
โอเคอีเวนต์นะพี่
อีเวนต์อีเวนต์
เออ อีเวนต์ไป
ถ้ามันออห้าพี่
อีเวนต์
อ๋อหน้านี่จบแล้วนะพี่
ออสห้าเราก็เหลือสองไง
อีเวนต์ว่าอีเวนต์
มา
มันต้องเป็นอีเวนต์แหละ
ยังไงพี่
คู่คู่
แทงเข้าไปคู่
คู่
ลุ้นนะเนี่
คู่
เอาคือเลขสี่
ยลุ้นนะ
คู่
คือเลขสี่คือเลขสี่เอาอีกลูกเดียวเฮ้ย
เอาไหม
โอ้ยออสเท่าไหร่พี่
เท่าทุน เท่าทุนเท่าทุน
โอเคเสียไปลูกนึงเสียไปลูกนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เท่าทุนเท่าทุน
แค่ลูกเดียวแค่ลูกเดียว
พี่กิต เอาใหม่พี่
อ่ะอีเวนต์ต่อไป
จานกิจ หลับตาแล้วภาวนาขึ้นมา
อีเวนต์ไป
อีเวนต์นะ
อีเวนต์ไป
อีเวนต์จานกิจ
คู่พี่ได้ได้ได้
อย่างมากก็เหลือลูกหนึ่ง
เปรยปากออกมาแล้วว่าอีเวนต์รอบนี้คู่
อย่างมากก็เหลือลูกหนึ่งนะ
คู่ครับคู่สี่สี่สี่
คู่สี่
สี่สี่คู่
คู่สี่
คู่
คู่สี่
สอง
โอ้ย
เฮ้ย
อยู่
พี่แจงโคตรเอา
แปดลูกแล้ว
เอาว่ะ
เท่าไหร่แล้วจุ๊บแจงเท่าไหร่
โอเค
แปดพี่แปด
ต่อไปวิ่งออสไปแทงออส
โอเคออสนะ
วิ่งออกเนี่ย
<laughs> วิ่งออสเหรอ
มันดูเหมือนอาจารย์แทงหวยจริงๆอาจารย์กิจ อาจารย์กิจ confirm ป่ะ
วิ่งออสนะ
ขี้มาครับพี่
ออสพี่ออส
ขี้เชื่อมั่นในขี้พี่กิจ
ขี้มาห้า ขี้มาห้า
เราเชื่อมั่นในขี้พี่กิจไว้
ขี้มาห้าเลยพี่
อย่างมากก็ อย่างมากก็เหลือสามอ่ะถ้าเกิดเสีย
5มา ขี้ 5
อุ้ย
เฮ้ยโอ้เท่าทุนเท่าทุน
โอ๊ย
เอาใหม่พี่กิตตั้งสติพี่กิตพูดใหม่
เฮ้ยแต่อันนี้กี่รอบแล้วอันนี้กี่รอบแล้ว
หกหกอันนี้รอบที่หกแล้ว
พยายามให้
ว่าไงพี่
มันผ่าน8รอบอะ
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เออยื้อยื้อไว้ยื้อ
อืม
พี่กิตว่าไงพี่
อ่ะ วิ่งออสต่อ
เรายังเชื่อ
ไป
ศรัทธา
ในศรัทธาแห่งออส
ไปไป
เราศรัทธาแห่งออสเราจะวิ่งออสต่อ
ออสก็ออสขี้มาขี้
ขี้ เอา
ขี้
สามก็ได้
นิ้วเข้าไปจิ้มขี้พี่กิต
ห้าก็ได้
ขี้พี่
ออส
เอานะ
เออ
ขี้
ออสไป
อ้าว
เอ อ
รอบที่เจ็ดแล้วรอบที่เจ็ดแล้วรอบ
เอาว่ะ
เฮ้ยได้
ที่เจ็ด
เออ
ตั้ง3ลูกนะจุ๊บแจงสุดยอด
น้องๆดูไว้นะครับ ศรัทธาแห่งออส
รอบนี้เราจะ
พี่กิตว่าไงพี่
ออสต่อ
โอเคออสนะ
ศรัทธาแห่งออส
คุณแน่ใจ
เออ
ยังคงเชื่อในพลังแห่งออส
กับคุณออสคุณออสยาวแล้วนะตอนนี้
เฮ้ยเราศรัทธาแห่งออสดิเราต้องออสยาวๆ
ออสไป
เหลือสี่ยังไงเราก็ผ่านเพราะรอบที่แปดแล้ว
ผ่านแน่นอนผ่านแน่นอนพวกเรา
ใช่
เออ
ลุ้นลุ้นลุ้น
สูตรแม่งมาคู่สิ
ฮึบออส
เป็นไงโอ้โห
ต่อไปเนี่ยรอบที่แปดพี่แจงอันนี้ชนะใสๆ
ศรัทธา
ยังศรัทธาออสอยู่ไหมครับ
ศรัทธาแห่งออสครับ
ไป
ยังออสอยู่พี่
ศรัทธาแห่งออส
ไปออสพี่ไปออสเชื่อหนู
ไม่เลิกออส
ยังออสออส
<laughs>
สงสัยมีลูกจะเป็นลูกออส
ศรัทธา เราศรัทธาแห่งออสนะอุ้ยยังไงก็เหลือ7มากสุดอะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครตายเลยนะทีมนี้คือแข็งแกร่งมาก
แต่เอาออสเฮ้
เป็นไงล่ะ5ลูก
ยยอด
โอ้โห
ศรัทธาแห่งออส
สุดยอดเลยพี่กิต
ศรัทธาแห่งออสป่ะ
เฮ้ย
มันอ
17 ลูก
อกออสรัวๆเลยวะ
แมตช์สุดท้ายคือไง
ครบยัง
ยังจะออสอยู่ไหม
ครบแล้ว
เฮ้ยยังมีรอบต่อไป
อีกรอบเหรอรอบนี้เหรอ
เปลี่ยนเส้นไปอีเวนต์บ้างไหมเฮ้ยเขาชนะแล้ว
เออใช่อีเวนต์มา
เฮ้ยครบรอบแล้วครบรอบ
เฮ้ย
แล้
แล้ว
ได้แล้ว
ว
โอ้โห
พี่ใจสุดยอดพี่
เนี่ย ความศรัทธาในออส
บอกเลยว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าออสคือทุกสิ่ง
ศรัทธาแห่งออส
ออสเป็นทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นใครเล่นถึงด่านนี้ก็ไม่ต้องคิดมาก
ออสยาว
แห่งออส
ออสออสรัว
ๆเฮ้ยเอาอะด่าน
แล้วด่านนี้
เอาละด่านนี้แหละ
นี้ ด่านที่พี่กิตโดนเกมลงทัน
พี่กิตต้องอยู่กับแจงนะพี่
ที่จะยอมเสี่ยงเกมลงทันด่านสุดท้ายกันแต่
เฮ้ยเดี๋ยวให้คนอื่นเขาไปก่อนไม่
ๆ
ให้คนอื่นไปก่อนให้
เป็นไรหรอก
เออ
6 แผ่น6เส้นทาง
คนอื่นไปก่อน เอาล่ะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดจะได้เป็นฝ่ายชนะห้ามตกลงไปเด็ดขาดกระดูกของท่านจะร้าวทันที อุ้ยเขาว่ากันว่าบนกระจกนี้มันจะมีแบบอ่อนแอหรือแบบแข็งกึก
แข็งกึกเลยนะ
แข็งกึก
ฉันจะขยี้
อยู่ให้แหลก
โอเค
เอาล่ะครับ ผู้เข้าแข่งขันพี่กิตอย่าพึ่งพี่กิตอย่าพึ่งเสี่ยง
พี่กิตยาพี่กิต ให้คนอื่นไปก่อน
พี่
พี่
เฮ้ยพี่แจง
ขอดูก่อน
กิตเสี่ยงคนสุดท้ายพี่กิตฉันเอง
ระวังเขาชน
อุ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
โอเค
เชื่อไหมว่าไอ้เหลืองจะไม่สามารถเดินได้
อ้าว คิมมี่คุณโดนเกมลงทันไปแล้ว
เอาแล้วทำไมคิมมี่มาถึงเข้ามาได้อ่ะ
I'm stuck I'm stuck
เกมลงทัน
โดนเกมลงทันยังไงล่ะ
คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชะตากรรมของพิมมี่เนี่ยเขาจะต้องตกลงไปตายแต่เขาโกงเกมเขาก็เลยติดอยู่อย่างนั้นเฮ้ยทางนี้รอดเพื่อนทางนี้รอด้มาเลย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 
โอ
ฉันว่าฉันจะไป ทางขวาดีไหม
มันต้องสลับขวาแล้ว
หรือว่าไปไงดีนะ ไม่พี่กิตอย่าพึ่งพี่กิตอย่าพึ่ง
มันต้อง
ยัง
อย่า
อย่า
อ่ะ
พึ่งกล้ามากเอ้ยฉัน
พี่ใจเย็นใจเย็นเป็นเวลา
ดูดิ ผมแดงไอ้หมวกแดงดูเหมือนแบบ เย่อไปเย่อมาเอาไงดีอะเหลือแค่1 นาทีเองนะฉันเองเฮ้ยอ้าว
เออ
โอ้ไปขวา
ว้า
โอ้ไปขวาขวา
แล้วก็อุ้ย
เอาแล้วไอ้
เอา
เอา
คนนั้นเขาทำอะไรของเขาอะตามมาตามมาตามมา ซ้าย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 
จุ๊บแจง
เอาล่ะ
พี่กิตรอพี่กิตรอพี่กิตรอคนอื่นไปก่อน
คนอื่นเหรอ
มันเหลือ4 คนเองนะเขาจะไป
อีก
เออ
เหรอ
4 คน
เฮ้ยมีตัวละครตัวนึงเหมือนพี่กิจเหมือนกันนะ
ชายสี่
เหมือนเลย
แจงพี่ว่าตรง ฮึบ
ชายสี่
แต่อีเบี้ยวทำไมอ่ะคุณจะเบี้ยวทำไม
เอ้า
แล้วคุณโดดโยกทำไมอ่ะ
เออ
โอ้ย
คุณจะโยกเพื่อ
พี่กิตแล้วใจเข้ามาคนเดียวอ่ะ
ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 พวกนายคือคนที่รอดมาตรงด่านสุดท้ายของเรา
โอ้
เฮ้ยจุ๊บแจง
สู้นะพี่
ชนะไหมเนี่ย
จุ๊บแจงหายใจลึกๆหายใจลึกๆ
ต้องเข้มแข็ง เตรียมหมัดให้พร้อมพี่เตรียมหมัดให้พร้อมด้วยนะรู้เปล่า
สมบัติเป็นมวยก็มาดิครับโอ้โหแล้วฉันเป็นผู้หญิงคนเดียวในหมู่ชายฉกรรจ์นะดูดิดูกล้ามเขาล่ำมากเลยอ่ะ
นี่ฉันมีวิธีเธอต้องให้พวกเขาสู้กันเองก่อน
ไม่สู้กับเขา
สรุปเขาลุมพี่แจง
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยด่านสุดท้ายแล้วอะ
เตรียมหมัดให้พร้อมพี่เตรียมหมัดให้พร้อม
เออเดี๋ยวฉันเตรียมหมัดเลยจะต่อยหน้ามัน
เอาเลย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 
คือยังไงอะเราต้องผลักคู่ต่อสู้ออกไปตรงซ้ายสีเหลืองเหรอ
ใช่ถูกต้อง
ใช่
แล้วฉันออกไปได้ไหมอะ
เอาออกไปทำไมอ่ะ
ออกไปยอมตายเหรอ
กลัวอะ
อย่าอยู่ริมอย่าอยู่ริม
โอเคโอเคไม่อยู่ริม
ถ้าเกิดว่าโดนผลักไปนี่มันตกไปง่ายๆพยายามเกาะกลางไว้นะจุ๊บแจง
ได้ๆๆๆเดี๋ยวฉันจะอยู่ตรงกลางเลยฉันจะไม่ไปไหนให้มันสู้กันเองผู้ชายสู้กันเองอย่ามารุมผู้หญิง
เออ ฉันว่าเราลุมผู้หญิงก่อนดีกว่าเฮ้ยมันจะลุมแก มันจะลุมแก
จุ๊บแจงจุ๊บแจงหยิบมือมาจุ๊บแจง
เฮ้ยมันจะลุมผู้หญิงเหรอ
หยิบมือก่อนพี่แจ
หยิบมือ
อย่าจุ๊บแจงอย่า
หยิบหมัดก่อนเอออย่างนั้นแหละ
เออเลือกมือก่อนแล้วกดคลิกซ้าย
อย่ามันล่อมันล่อ
ไปไว้
ตบมันเออตบมัน
ไป ออกไปออกไป
จุ๊บแจง
ตบมัน
เอออย่างนั้น
จุ๊บแจงต้อง
อยู่ริมอย่าอยู่ริมโอ้ยตบมันโอ้ย
อย่างนั้นโอ้ย
จุ๊บแจงยืนกลางไว้ยืนกลางไว้
เอามันจะเอา
เฮ้ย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 
พี่มันลุมมันลุม
ไม่อย่
ไอ้ขาวไอ้มันลุมมันลุมมันลุม
ายืนตรงกลาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตบไอ้ขาวตบไอ้ขาวลงตบไอ้ขาว
ไม่จะบอกว่ายืนตรงกลางไม่ดีนะหมายถึงว่าตรงกลางระหว่างคนสองคนนะเพราะมันจะโดนแซนด์วิช
ใช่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 
เออ
ให้เขาสู้กันให้สู้กัน
จุ๊บแจงจุ๊บแจงพยายามหลบหลีกเฮ้ยอย่าเข้ารูนั้นนี่เขาสู้กันเองแล้วตอนนี้มันสู้กันเองเอ้ย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ โอ้ย
จุ๊บแจงต้องซ้ำจุ๊บแจงต้องซ้ำตอนที่มันอยู่ใกล้ขอบนี่
ให้มันสู้กันเองพี่ โอเคโอเคโอเคให้มันผลักมาให้ผลัก
ไอ้ขาวอยู่ใกล้ขอบ
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันเกือบแล้วเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเรายังเข้าไม่ได้อ้ายออกไป
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันใกล้แล้วมันใกล้แล้วมันใกล้
พี่ เฮ้ยเอามันเอามัน
เฮ้ยมันตายมันตายตายตาย
เออจุ๊บแจงครับ
เอ้ยจุ๊บแจงจุ๊บแจง
โอ้ย
ฉันต้องดูข้างหลังไว้ด้วยโดนผลักมาแล้วต้องไปตกอุ้ยอุ้ย
โคตรลุ้น
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
โอ้ย ระวังพี่แจ๊ระวัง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 
จุ๊บแจงอยู่ห่างๆจากพวกมันไว้อยู่ห่างๆไว้เออสองคนนั้นต่อสู้กันอยู่
โอเคพี่ให้มันสู้กันเองให้มันสู้กันเองเออดันดันดันออกไป
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
เขาสู้กันเขาสู้กันเฮ้ยฉันว่าเราอย่าสู้กันดีกว่าลุมไอ้ผู้หญิงคนนั้นง่ายสุด
เฮ้ยมันจะมาจุ๊บแจง
ไม่เอาอย่ามาลุมฉัน ผลักมันไปตรงกลางผลักมันตรงกลางไอ้ตรงสามเหลี่ยมอ่ะมันมีโอกาสมันมีโอกาส โอ้ยเหนื่อยแล้วพี่เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตบอีกทีตบอีกที
เอ้
เฮ้ย
ย
ออกไปได้แล้วออกไปได้แล้ว
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
ตอนนี้เหลือร่างโคลนพี่กิตและจุ๊บแจง
เหลือห้าคน
ร่างโคลนตะกิดวะ
ออกไปออกไป
ต่อยกันด้านวางต่อยกันด้านวาง
1-1ว่ะ
ออกไป
พยายามเลี้ยงไปไว้ตรงขอบขอบเลี้ยงตรง
ระวังระวังระวัง
ออกไป
ขอบ เฮ้ย
แต่ก็ตก
เงินรางวัลจุ๊บแจงเงินรางวัล1 ล้าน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 วอนต้องเป็นของ
เฮ้ยเขาเลาะ
รอพี่อยู่เอ้ยอย่างนั้น
พวกเรา
เฮ้ย
โอ้โหระวังระวัง
อุ้ยพี่มันไม่ออกสักทีอ่ะ เหนื่อยเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะไอ้โล้นไอ้รถออกมันจะออกไม่ออกอุ้ยพี่จะชนะ
จุ๊บแจง
เดี๋ยวตบเดี๋ยวตบ
คือ
ถ้าตบสถานฟ้าพี่
ฟังเสียงเหมือน ไล่ผีเหมือนกันเนาะ จะออกไม่ออก
มาพี่มา
ออกไม่ออก
โอ้ยพี่แจ๊ระวัง
ออกไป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 
เฮ้ยเฮ้ย ต่างคนต่างพูดไม่ออก
ออกไป
เอาจุ๊บแจงไล่บี้มันไล่บี้มัน
รอดได้ไงวะเมื่อกี้
เฮ้ยเก็บไปชนะ
อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยวู้
มาว่ะ
เอาว่ะเขามาว่ะ
โอ้โหสุดยอดว่ะ
มือตบอันดับหนึ่งของโรงเรียนมัธย ม
สุดยอดในที่สุดฉันก็เป็นคนชนะเพียงหนึ่งเดียว
เออ
สมแล้วที่เป็นมือตบเก่า
เท่านั้น น้ำตาจะไหล
ไม่เสียแรงที่แบบตบนักเรียนในโรงเรียนมาตั้งแต่ประถมอ่ะตบเข้าไปเรื่อย
ไป
สุดยอดอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นักตบไปเรื่อยหลังห้องน้ำ
หลุดมาก
มีคนแทงนะโม่
เย้ และแล้วฉันก็เป็นฝ่ายชนะฉันได้เงินมาตั้งหมด15,000แน่
วู้
ได้เพิ่มมา 7,000 บาทสุดยอด
ว้าว ขอ100ขอ100ขอ 100
ดีจัง
อ๋อโอเคโอเคโอเคฉันได้มาประมาณแบบ15,000
แบ่งได้ไหม
ล้านอ่ะฉันให้นาย10 บาทแล้วกันคนละ10 บาทโอเค
ต้องเรียกบุฟเฟ่ต์นะ
โอ้
เยอะใช่ไหม
บุฟเฟ่ต์อะ
มาม่าได้ห่อหนึ่ง
อ๋อ
มาก
สิบแบบสิบบิตคอยอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ไม่ได้10 หลึง <laughs> โอเค ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับ Squid Game ใน Roblox นะคะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเขามีหลายด่านมากๆแล้วก็สนุกมากด้วยแถมยังแบบลุ้นสุดๆไปเลยเนาะทุกคนเนาะ
ครับผม
ใช่
และถ้าใครอยากเล่นนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยละกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
บ๊ายบาย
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 ครั้งหน้าเนี่ยถ้ามีเกมใหม่ๆเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกนะ
มาเลย
ได้เล
เย้แต่เงินเป็นของฉันนะเดี๋ยวฉันไปเอาเงินเพิ่มก่อนละกัน
ย
โถ่เอ้ย
ขอด้วยดิ
อุ้ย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 บนนั้นมีเงินอีก
เฮ้ยหนูขอแบ่งแล้วกันนะ
30,000 ล้านวู้ฮู้
ว้า ว